มาจะกล่าวถึงทรพี มาหิงสา เป็นลูกชายควายทรพา ผู้ใจร้าย ที่ขวิดสังหารพลานลูกชายจนตายหมด เหตุทรพี ที่ปรากฏชีวิตอยู่ ก็เพราะมารดานั้นลวงรู้แต่ก่อนคลอด จึงได้เล็ดลอดมาคลอดไว้ในคูหา ทั้งเทวันช่วยรักษา ชีวิตไว้ ทรพีจึงมีฤทธิไกร ยิ่งกว่าควายป่า แต่เฝ้าคอยวัดรอยบาทา ทรพาพอ เห็นยังมิเท่า ก็เฝ้ารอทุกคำเช้า มาวันนั้นเห็นรอยเท้า เท่าเทียมกัน ทรพีก็สวนสันคึกขนอง ทะลังโดดโลดลำพองบังลองเชิง ออกจากถ้ำเที่ยวไป ด้วยใจบันเทิงเริงสำราญ เที่ยวค้นหาทรพา ท้า ร้อนราน บัดนั้นเพลงชิงแล้วเข้ามา ฝ่ายกาสอนผู้ใช้ชาญนางทรพา นับแต่พระอิศวรเจ้าโลกา ทรงสาบสัน ว่าให้มาลายไหวชีวันเพราะลูกชายควิด ก็คอยสังหารพลานชีวิตควายตัวผู้ ต่อเป็นตัวเมียจึงจะเลี้ยงดูเป็นบริวาร วันเมื่อจะต้องตายไหวปราณตามประกาศสิทธิ์ พยากาสอนให้ร้อนจิตคอมเมน ในยนา ทาง ขวา ซ้าย มิรู้ว่าจะถูกลูกชายปรงชีวาน ก็นำฝูงนางบริวารท่องเที่ยวมา จนเขาเขตทุ่งยาเชิงสิง Khon ปีผาดก็บรรเลงเลงบันเทิงกาสอน ขึ้นทันใด พระเผยเหวยทรพาจุกาลี กูคือทรพีลูกแม่นิลากาสอน ซึ่งบังเกิดซุกซ่อนไว้ในคูหา จึงได้พ้นภัยไม่มรณา เยี่ยงควายผู้ นานหนักหนา ที่ตัวกู สู้ทนรอ วัดรอยเท้าเจ้าผู้เป็นพ่อ จนเทียมเท่า วันนี้แล้วกูจะฆ่าเจ้าให้มรณา เพราะรอยบาทา มาเท่ากันในวันนี้ เฮ้ยอย่ารอรีเร่งมาควิดประลองเขา จะได้รู้ ว่ากูหรือเจ้า จะมีชัย
ช้า ไอ้ทรพี บังอาจใจจริงเจียวหนอ มึงเป็นลูกกู คิดจะสู้พ่อ พุทธ ไอ้ทรพี เป็นกรณี นี่แหละกู จึงได้เข็นฆ่า ลูกมหิงสาสิ้นทั้งหลายที่เป็นควายผู้ เพราะถึงแสนรักมันก็อักตัญญู คิดจะสู้พ่อ ชาติไอ้ทรพี มา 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 มึงกล้าดี อย่าหนีหน้า โกรธพลางทางทะลันทลา โลดเขาราวี
ฝ่ายทรพีขอเคารพรักกับทรพา บัดนั้นเชิดนอก ครั้นสังหารพลานพอต้นจนว่างวาย จิตเลวร้ายยิงลำพองขนองหนัก คิดว่าตัวนี้มีสิทธิศักดิ์ใคร ไม่อาจสู้ ทั้งเทวดา ก็ รักษาอยู่ ทั่วทั้งตัว จบทศทิศกูไม่คิดกลัวแก่ผู้ใด ยิ่งอิ่มเอิบกำเริบใจเหมือนควายบา ทะลันโดดโลดแล่นไปไกลลาดบรรพตา วังราวี ประลองฤทธิ์ด้วยพระอิศวรจอมโลกี บัดนี้เชิญ
อ้าว เดี๋ยว
ไม่ต้อง
ทำไมอ่ะ
กูรู้แล้ว
รู้ได้ไงรู้ไงรู้ต้องมีเตียง
ทำไมจะไม่รู้อ่ะ
ทำไม
แก้ผ้าไปหมดแล้ว
เออ
ไอ้ก๊อฟ
อะไร
ไอ้ที่มาเล่นไพ่สวยมันบอกกูเดี๋ยวกูต้องยกเตียง ไว้ผมนั่ง ว่ามันไม่ต้องนับถือกูหรอก
มันเรียกครูก็ดีแล้วอ่ะ
ว่ามันบอกว่าครูแล้วครูยกเตียงไว้ให้ผมนั่ง ทำไมอ่ะ
ว่า
ผมต้องนั่งเตียงผมนั่งนั่งหลับบนเตียง
โอ้โห
แล้วมันเสือกไม่ยกเองอ่ะ
เขาเป็นไปสวนจะยกได้ไงอ่ะ
ไปสวน
เออ
มีฤทธิ์
มีฤทธิ์ดิ
มี มีเตง
ฤทธิ์เดชฤทธากายสิทธิ์ว่าเป็นเจ้าเป็นเทพเจ้ามหาเทพ
ทำไมเสือกทำไมมันไม่เสกเองวะเตียง โอ้โห
เออ
แล้วจะมีไหมเนี่ย
ไม่มีแล้วมีเรียกเสร็จหมดแล้ว
งี้กูตีฉีกกับตะเถิงดีกว่า
นั่งอะไรรออะไร
พอยกเตียง ไม่ต้องเข้าออกแล้ว ออก เขาออกไปเขา กูออกมาสามหกเจ็ดครั้งไม่เคยตกมือ นี่มันไอ้ที่มาจากไหนวะพอเห็นตัว
แกแกเทียบหน้าเขากับหน้าแกนี่ดูหน้าพระก๊อฟเขาดิว่าเขาเป็นพระรามไม่ใช่เอกอ่ะ
โอ้ยสองมาตรฐานจริงๆ
เออเขาแต่งหน้าแต่งตัวสวยก็หน้าแกดูได้หน้าขี้ริ้วขนาดนั้นน่ะ
อย่าให้แตะอย่าให้แตะมั่งแล้วกัน
ฮะ
อย่าให้แตะมั่งแล้วกัน
พูดอีกทีดิ
ของพันนิลกันเลย
อ่ะต่อ
มึงก็เดินกันดิ
ก็ต้องพิพาททำเพลงแล้วมันจะเดิน
โอ้ผิดพลาดทำเพลง
เออ
แล้วมึงอยู่ตรงหากันนะ
มึงด่ากูเถอะเหรอ
ด่าทุกครั้งอะ
อ่ะ
ถามจริงเหรอ
ครับ
มันอูนยังไม่หมดอีกเหรอ เมื่อกี้เรื่องยังว่าหมดแล้วนี่มันมีอีกตัวป่ะ
ยังมีอีกยังมีอีก้
โอ ยเยอะ
ทำไมอ่ะ
ผลิตไว้เยอะ การฟ้าแผ่ผลิตนะ ผลิตไว้เยอะ
นี่แน่พระสุรีผู้เป็นใหญ่ ในโลกา
ขอให้เป็นรองช้าง
เราทรพีขอทายท้าแก้ตัวท่าน
ขอให้เสี้ยนต่ำ
เก่งจริงจงมาร้องรันประลองฤทธิ์ ให้ปรากฏทศพิธสถานไหว อย่าหลบหลี หนีชิงชัยนะเทวา
แม่ ไอ้ทรพีไอ้มหิงสาชาติเดรัจฉาน มึงอวดหาญมาถ่ายท้า กูราวี ไอ้กาลีฆ่าพ่อตายจันไรหนัก ยังจะซ้ำเอาคอ มารอจับ ไม่รู้เจียม เฮ้ยกูเป็นเทพเจ้า ไม่เท่าเทียมไอ้เดรัจฉาน แม้มึงใครจะร้อนรานเป็นไรมี โน่นแน่เฮ้ยพระยาพาลีศรีกระบิน เป็นพานเรศโครขีขินทินพระสุธา มึงจงขันไหล ไปถ่ายขา ประรองฤทธิ์ กู ขอสาปให้มึง วายชีวิตคิดทนง ด้วยอำนาจพาลี ผู้ฤทธิรงค์พงอมร
ฝ่ายทรพีกาสอนต้องสาบสัน บังเอิญให้คิดหุนหันด้วยโมหะ มุทะลุแสนดุบากำเริบใจ รีตรงไปยังขีดขินราชธานี เพื่อทายท้า พระยาพาลีลูกอมรินทร์บัดนั้นเชิญ
หาไง หาไง กูท้าทุกคนในแผ่นดินนี้ใครจะมาสู้
เมืองขี่ขิงไปวันเนี้ย เอ็งไปนะ และเอ็งจะเจอญาติเอ็งหมดเลย เออ ไป
ทำอะไร
เตียง
ไม่ต้องเก็บแล้วเขาจะเชิญพบผู้แสดงทั้งหมดมาพบกับกับท่านผู้ชมแล้วขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับเชิญพบผู้แสดงทุกท่านครับทำเพลงด้วย
จบแล้วเหรอ
เชิญครับเชิญผู้แสดงทุกท่านครับ อ่า ขอบพระคุณมากครับ กีตาร์โอ้โหเด็กชายกีตาร์ครับ
กูไม่ กูไม่น่าโต
ครูขาครูขาใจเย็น อุ้ยครูขา
โอ้ โอ้โห ชุด
ครูขายังยอมได้เหรอคะ
ครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับนี่คือ ผู้ที่ให้ความโอ้ มา
โอ้
สวัสดีครับลูกสวัสดีสวัสดียังสวัสดียายยังลูกสวัสดียาย
คุณลัน คุณลันดูนู่นสิ
โอ้โห
คุณลันมีอะไรเหรอ
สวัสดียังลูก สวัสดีลูกสวัสดีสิ
เห็นแล้ว
มีมีมีเผื่อผู้ใหญ่ไหมคะ
โอ้ พวก เค เอฟ ซี เยอะ
เอฟ ซี เฉยๆ
ฮะ
ครับท่านผู้ชมท่าน
เอายามาค่ะ
โอ้โหคุณยายด้วยคุณยายโอ้ฝากกล่าวคุณยายโอ้โห้
โอ ยเอ็นดู
โอ้ เอ๊ะ ถือดีลูกถือดีอืม
คุณคุณมืดครับ
ท่านผู้ชมทางบ้านสามารถจะ ส่งมาได้นะครับ
ฮะ
ท่านผู้ชมว่า
มีมีทางบ้านส่งมาได้อีกเหรอ
นี่ใจจรัญใครอะใคร
อ๋อ
ใคร
แม่คุณใส
ไอ้บ้าแม่เขา
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาละ
ครับ
ขออนุญาตขออนุญาตค่ะครูขาอ่ะ
กูได้เพิ่ม เพิ่ม
ครับ
อ่ะ
เพิ่มเพิ่มเป็นสี่ร้อยแล้ว
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์กิจกรรมของศูนย์สังคีตศิลป์ค่ะเสาร์หน้าเราจะพบกับ วงดนตรีไทยคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะมากันเต็มเวทีเหมือนเป็นมหาดุริยางค์ย่อยๆเลยสำหรับเสาร์หน้าและอีกเสาร์หนึ่งค่ะโขนหญิงของมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมค่ะ
ครับครับตบมือให้กับครูก๊อฟครับผู้แสดงเป็น
ค่ะ
พระอิศวรครับ
ค่ะ
อาจารย์บัญชาครับ อาจารย์แสงครับ อาจารย์ตั้นเด็กสมครับ
อันนี้นี่
ครับ น้องน้องปู
ผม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 เล่นเอง
อ่ะ
เอ่ออันนี้อาจารย์ก๊อฟ อาจารย์ปรัชญาทองอลามครับ อาจารย์บัญชาทองอลาม
ทองอาราม
พอแล้ว
อาจารย์สิริพงษ์ทองอลาม
พอแล้ว มาก็รู้แล้วครับอาจารย์ปูครับอาจารย์ปูจุฑามาศน้องอายครับน้องอายอ่าน้องเมย์ครับน้องเมย์อันนี้ก็เด็กชายกีตาร์
เอ้
ดีลูกดี
สวัสดีครับยังลูกโอ
ครับครูกักศิลปินครับ
้
ทองอลามครับ
นี่ดีลูกอ่าแม่กิ๊กครับแม่กิ๊กแม่
แม่กิ๊กแม่กิ๊ก
กัสมาทองอลามครับ
ครับนักเก็บครับนักเก็บ
นฤทธิ์ทองอลามครับ
ครับนาฟลุกครับ
น้ำพุกทองอลามครับ
ครับไอ้ลันไอ้ลัน
จรัญทองหยอดครับ
ทองอาราม
ครูเป๊กครับ ครับขอบพระคุณครับขอบคุณน้อง
แล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณเทพรักษาทองอารามค่ะ
ขอบพระคุณครับ